สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาอัปเดตอาการคุณยายนะครับ ตอนนี้เวลา 9:49 น.นะครับ ของวันที่ 27 ครับ วันศุกร์ที่ 27 ครับ 2565 นะครับ เวลา 9:49 น.นะครับ คุณยายคำคูณได้หลับลงอย่างสงบนะครับ ได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับ ด้วยวัย 65 นะครับ ของคุณยายคำคูณ 65 ปีนะครับ ได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับ พ่อควานจะนำคุณยายคำคูณไปทำพิธี อยู่ที่บ้านเกิดของพ่อควานนะครับ ที่บ้านโคกไซนะครับ ขอบคุณแม่ๆขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเฝ้าคุณยายนะครับ ตอนนี้คุณยายได้จากไปอย่างสงบแล้วนะครับ ในเวลา 9:49 น.นะครับ มียังไงเดี๋ยวพ่อควานอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ